สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูกับน้องภูทองนะคะ วันนี้จะพาน้องภูทองเดินออกกำลังกายนะคะ จากที่ว่าน้องขาบวมนะคะ
แค่แน่บ่บ่
ขาหลังบวมนะคะ
คือบ่
พอวันนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
แค่แน่ขึ้นแล้วเหรอ
พาน้องเดินออกกำลังกายนะคะ แต่ว่ายังปวดอยู่เพราะตัวเอง
ยังเจ็บอยู่นิดนึงอยู่
ยังเจ็บอยู่นิดนึงอยู่นะคะ <laughs>
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดิน ยังงอขายังไม่ค่อยถนัดเลยนะ
ขายังไม่ค่อยถนัดนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว มาลงมา
ค่อยๆค่อยๆเดิน
ปองปอง คอยลูก
ยังเจ็บอยู่นั่นเอง
ธรรมดาเลยเนาะ เอาไว้ให้น้องอยู่ในด้านลำท้องนะ มาลงมาเก็บมา
เก็บเก็บลูกเก็บ
อัพ อัพ อัพ
ยังลากอยู่นะ ขายังลากอยู่นะเตง
บ่แต่ว่าย่างได้แต่ว่าเวลาเฮาโยกเพื่อสิไปเอาไอ้กระปิด ไอ้ กระปิดก็พิใจว่าต้มน้ำหมด แล้วรถมันหมดมันเนาะ
บ่ต้องหดแล้วเอา
เอาแต่ยานั่นเอาแต่ยานั่นฉีด
นี่นะคะ ขาหลังข้างซ้ายนะคะ
มันขางอมันน่ะ
จะยัง
ว่านแล้วมันเล่น
ลากขาอยู่นะคะ โอ้ยสงสารน้องภูทองมากๆเลยนะคะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจ ให้น้องภูทองด้วยค่ะนะคะ โดนฉีดยาไปเข็มนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับน้องด้วยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ